สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
PIMMIPLOY
พลอย ค่ะกลับมาพบกันแล้วนะคะ กับช่วง Real Action
Real Action ปุ้ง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 วันนี้เราจะมาทำการ reaction นะคะของวงที่มีชื่อว่า Girl on Top ของ
Girls on Top เออ
SM Town นั่นเอง
ชาวนั่นเองใช่
ซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นการรวมตัวของแบบว่าตัวแม่ๆของ
สาวๆ SM ใช่
SM นั่นเอง
ใช่
ซึ่งมันก็จะ
มีใครบ้าง
มีการแบบว่า collaboration กันระหว่าง
อืม
1 Girl Generation
Girl Group ใน อืม
2 Red Velvet 3 aespa แล้วก็มีคนหนึ่งมา
aespa
ซึ่งก็คือแม่ BoA นั่นเองเข้ามาร่วมด้วย
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยจากที่นับนะก็จะมี 6 บวกแม่ BoA อีกหนึ่งก็เป็น 7 คนนั่น่เองแม่
เจ็ดใช
ซึ่งในนั้น Girl Generation
ก็คือมีใครมาบ้างคะ
มี TAEYEON
ใช่ แล้วก็
กับ
HYOYEON
HYOYEON ต่อไป Red Velvet จะมีใครบ้าง
ใช่ WENDY สายเสียงมาเลย
WENDY แล้วก็ซึงกิ
ซึงกี้เจ้าแม่สายเต้น
ใช่ แล้วก็ อุ๊ย โชว์นิ้วผิด แล้วก็ 3
aespa
aespa ก็จะมีใครบ้าง
KARINA แล้วก็
และ
WINTER ค่ะ
WINTER และคนสุดท้ายก็คือคุณแม่ BoA นั่นเอง
ใช่ BoA ใช่คือมีแต่ตัวแบบว่า แม่แม่เออ top
top อะเนาะแล้วคือที่สังเกตเห็นได้เลยของตัวแทนของแต่ละเกิร์ลกรุ๊ปก็คือจะเป็นสายเสียงหนึ่งคนแล้วก็จะเป็น
อืมอืม ใช่เต้น
main เต้นอีกหนึ่งคนนั่นเอง
ใช่
ถูกปะสุด
รวมตัว top จริงๆก็ Girl on Top จริงๆ
ตัว top ของ Girl on Top หรือว่า
on Top
GOT นั่นเองของ SM Town อย่างเงี้ยก็ไปดูกันเลยดีกว่า
ใช่
ตื่นเต้นและว่าเขาจะมาในรูปแบบไหน ไปดูกันเลยค่ะ
ใช่
เหมือนอารมณ์แบบ
จี
เจ้าแม่
โอ้
ละคน
โอ้
โอ้
อุ๊ย KARINA อยู่กลาง
KARINA เปิดว่ะ
เอาอ่ะ
KARINA เปิดแม่ นี่ตามด้วยแม่
เออ
BoA หนึ่ง
อู้
เบี้ยวมาก
อุ้ยซึงกี้อุ้ยสีผมใครสวยมาก
TAEYEON ปะ
TAEYEON ปะเออ
ว่าแล้ว
อืมโอ้
คุณแม่
เอ้ย
โอ้โห
เนี่ย
อุ้ยสีผมสวยมากเลย โอ้โห
โอ้ย
อ๋อ เอาแม่ BoA เป็นฮุกว่ะ
ร้องเออท่อนฮุกเก๋อะ
ซึงกิอุ้ยชุดน่ารักจังซึงกิ อุ้ย
อืม
มาเว้ยแรปเว้ย
อ๋อแรปใช่ไหม
ว้า
โอ้
โอ
สีผมแซ่บมาก
้โอ้ อุ้ย
ทุกอย่างเออ
KARINA ไม่ยอม อุ้ยน่ารัก เฮ้ยเหมือนร้องสดปะอันเนี้ย
เออ
อ๋อไม่
อุ้ยท่อนนี้ดีเนาะ
ใช่
ท่อนแบบก่อนเข้าทุกอะ
อุ้ยเมื่อกี้ก่อน
อุ้ยมาแล้ว TAEYEON high note ไหม
หน้าแบบไม่อุ้ย
เออ
คือเขาจะวนให้สายเสียงทุกคนมาได้เท่านี้ป่ะวะ
จริง
แต่ว่า SEULGI ก็ได้ร้องนะท่อน
จริงจริง
หูเด่นเลยคนอยู่กลางมาแล้วว่ะ
อืม อุ้ยถ้าเต้นง่าย
เออจริง
อืม อ๋อครบเครื่องจริงอ่ะรู้สึกว่าวงนี้แบบครบเครื่องอ่ะ คือคุ้นหน้ากันอยู่แล้วเนาะ
ใช่
โอ้
สู้เขาเราเป็นน้องในเราสู้เขา
อุ้ย
ลุย
พี่หนาเท่อะ
โคตรเท่แรปแบบแรปเดือด ไม่ยอมแม่ไม่ยอม
โอ้ยเบรกแดนว่ะเออ
อุ้ย
เอาดี
เก๋ว่ะ
อ๋อนี่คือรวมเต้นหรือเปล่าเนี่ย อ่าใช่ใช่
เอาแม่บูอามาเต้นเลยนะ
เออเออเออ โอ้
หัว โอ้ เขาให้ TAEYEON ว่ะให้ TAEYEON เป็น high note แบบสุด
ต้องอยู่แล้วอ่ะจริงๆ
มันไม่มา
TAEYEON คือเจ้าแม่ high note อ่ะ
เออ
อ้าวพี่นายอยู่กลาง
อยู่กลาง
เสียงน่ารักเนาะ
สวยอะ เอาว่ะยังไงต่อ
เขามีหลายแบบ ending จริงเนาะ
เออ
อ่าจบ
เอาตรงนั้นเหรอแม
อ๋อมาให้ TAEYEON อยู่จบกลาง
่ เอาให้ TAEYEON อยู่กลาง
โอ้แต่ขนลุก จริง ถ้าแบบเป็นกระจกแก้วเนี่ยคือแตกแล้วนะเมื่อกี้
ไม่รู้ไม่ได้
สูงปี๊ดมาก high note ต้องให้พี่เขาจริง
สูงเวอร์ คือมันแตะเพดานสวรรค์เลยอย่างเงี้ยเลยรู้สึกแบบว้าตอนแรกแต่ผิดคาดนิดนึงตอนแรกฉันคิดว่า
เออ
WENDY จะได้เป็นคน high note ของเพลงนี้แต่กลายเป็นใครคะ
อ๋อ TAEYEON
แม่ก็คือ
แม่ก็คือแม่เนาะ
เออใช่ปะแม่ก็คือแม่ แต่ทุกคนคือเรื่องด้วยคำว่าแม่ถึงแม้ว่าจะมีแบบว่า TAEYEON แล้วก็
อืม
HYOYEON แล้วก็แม่ BoA ใดๆแต่ทุกคนเหมือนหน้าตาคืออายุเหมือนอายุไล่เลี่ยกัน
จริงๆอายุเหมือนเท่าเออ
ใช่ปะ
ใช่เหมือนอยู่ gen เดียวกันอะแต่จริงๆคือไม่ใช่นะเหมือนรวมมาแหละรวม
เหมือน บูลลี่แล้วบูลลี่ gen
<laughs> อันนี้คือรวม gen 2 gen 3 gen 4เลยปะ Girls' Gen อยู่ gen อะไร
น่าจะ gen 2ก็ gen ไม่ก็
สองน่ะ
BoA เดียว
เลเวลเบดอะ gen 3แล้วก็ aespa gen 4
aespa gen 4แม่ BoA gen 5 รอเล่นเพราะว่าหน้าเด็กสุ
อ๋อเพิ่งมา อ้า
ดแม่ไม่ได้ <laughs> ยังไงก็เรื่อง gen เราก็ไม่ชัวร์
ใช่แต่คิดว่าใช่นั่นแหละตอนนี้แหละ
ก็ คิดว่าจะประมาณนี้ถ้าแม่ BoA gen 1ก็คือเกินเบอร์นะแต่ฉันคิดว่า BoA น่าจะเป็น gen 2น่าจะเป็นทั้งหมดนั้นน่าจะรวมเป็น
อืม
gen 2 3 4
สามสี่ใช่
ใช่แต่แค่นี้ก็คือแบบ
เหมือนอยู่ gen เขามา
แซ่บ
gen 5ไงแบบเออ gen 5มาแบบ
ไม่อันนี้ถือว่า
gen 5นะ
ถือว่าเป็น gen 5ไงแม่เพราะว่าตอนนี้เขาเปิดตัว
เออ อ้าว
gen 5ไปแล้วกับน้องๆไอวี่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันเนี้ยไอ
อ๋อเออ เออ อ่า
น้องๆไอแต่ตอนเนี้ยก็คือมาเดย์ก็คือ
เออ
GirlsOnTop เนี่ยเดย์หลังน้องๆไอใช่ไหม
ใช่ ใช
ก็คืออยู่ใน
่
gen 5แล้วไงแม่
อืม
gen 5ที่มีคนที่อยู่ใน gen 2 gen 3 gen 4เข้ามาเกิดใหม่ใน
gen สี่
gen 5นี้
ก็ว่า
ว่าเขาสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ไหม
ไม่ปังได้ไงเออไม่ปังได้ไงล่ะแม่ใช่
ใช่ปะ ถือว่าเป็น gen 5แล้วเปิดตัว gen 5แบบ
ใช่
top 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 ไม่รู้ top ของ top ของ
จริงก็ Girl on Top เลย
gen 2 gen 3 และ gen 4
สาม gen สี่มารวมตัวกัน
มาเกิดใหม่เป็น gen 5อุ้ย เขาแรงอยู่นะ
เลิศอยู่นะเออจริง
SM อ่ะเขาคิดมาดีนะ
ก็คือไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเป็นแค่โปรเจกต์หรือว่าจะแบบมีเพลงออกมาเรื่อยๆเออหรือจะอยู่นานแต่เขาสร้างช่องใหม่เลยนะใช่ไหม
หรือจะอยู่นาน หรือว่า ใช่ GirlsOnTop แล้วก็ขึ้นปกเนี่ยมีทั้งหมด7คน
อ่ะ อ๋อแสดงว่าน่าจะมีเพลงออกมาใหม่เรื่อยๆหรือเปล่า
7คน หรือไหมแม่
อืม
โอ้แรงอยู่นะ
จริงถ้างั้นก็คือแบบเป็นวงใหม่ใน gen 5ก็คือเหมือนนั่นแหละซูเปอร์เอ็ม เป็นซูเปอร์เอ็มฝ่ายหญิง
ชินจ้าโอเคค่ะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกระทืบไลค์เลยเพราะว่ามีแต่ตัว
ใช่ ชื่อไว้รัวๆใช
top ของ SM ทั้งนั้นเลย่ยังไงก็อย่าลืมกระทืบไลค์แล้วก็กด
Subscribe
subscribe ช่องเราไว้ด้วยนะคะจะได้เห็นการ พัฒนาแล้วก็เห็นการอัปเดตคลิปต่างๆของพวกเรายังไงก็ฝากด้วยนะคะยังไงวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย